นักมวยตัวนี้พร้อมต่อยได้ทุกศึก โว้ไม่หยุด
กินด้วยกันกินด้วยกัน
ยังไม่หยุดอีกยังนะครับโอ้โหมีเอาน้ำถมไว้ด้วย อ๋ออันนี้
มา
speak ไทยอร่อย
อร่อย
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 ครับนี่ก็ China นะครับผมคนจีนนะครับ คนจีนเราต้องพูดภาษาจีนนะ
เนื้อนะ
เลือกแต่เนื้อครับเป็นนักมวยที่ฉลาดออกอาวุธ นี่การตักกับข้าวเขาจะรู้เลยการที่การออกอาวุธเป็นยังไงหุงข้าวทีสองหม้อสามหม้อหม้อใหญ่ครับโอ้น่าจะเป็นข้าวมันไก่นะครับ ข้าวมันไก่ ดูกับข้าวค่ายมวยพีเคครับผมมึงเนี่ยเอาใหญ่น่ากิน แต่สุดยอดนะครับ
ลูกน้อง
นะครับผมแล้ว
น้องนี่
พี่เจี๊ยบเอาครับให้ผมหน่อยครับ
พี่เจี๊ยบหนูโดนทองคูณบอกเลิก2 วันแล้วนะ
เฮ้ยอย่าพึ่ง
ฮะอะไรนะ
ฉลอง
บอกทองพูน
ทองคูณบอกเลิก2 วันแล้วอ่ะ
ยังไม่สบายนะ
บอกเลิก2 วันแล้ว
บอกเลิกซุมือ
บอกทองพูนนะ
มือไหนว่าซื้อขนมใหม่ก็บอกเลิกรถ
แพมคือสิหลายใจแต่สมัยตะกี้ตั้งแต่ลูกห้องท่านไหนไงได้แพม อร่อยไหมครับ อร่อย speak ไทยอร่อย แซ่บ อร่อยกูดไหม speak ไทยอร่อย
อร่อย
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 ครับนี่ก็ China นะครับผมคนจีนนะครับ คนจีนเราต้องพูดภาษาจีนนะ
อร่อย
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 แย่จบกันจบกันจ้า น่ะ
อร่อย
นั่นรู้เรื่องเสียแล้ว กับข้าวครับผม น่ารักครับผมสวยน่ารักคนจีนเรา โอเคก็มากินข้าวน้ำมูน้อมาเนี่ย เลิกกันแล้วก็จะได้เห็นภาพแบบนี้ครับตอนกินข้าวนะครับนะ
มีไฟต่อยแล้วบอก มีไฟต่อยแล้วบอก
ก็จะได้เห็นภาพกินข้าวโอ้แอคอาร์ตนี่ แอคอาร์ต
ครับอันนี้เอาไปกินที่ห้อง
น้องๆโชคปีชา
ดีไม่กินข้าวมันไก่กันดี
ก็จะมีห่อมีอะไรกับข้าวไปนะครับผมนะไงเป็นตีใหญ่บรรยากาศ ไอ้แล้วนะไอ้เสียภูมิ โชคปีชา ครับผมก็กินโอ้กล้ามท้องกินข้าวนะครับบรรยากาศกินข้าวค่ายมวยพีเค
แกงเยอะไก่ผัดเปรี้ยวหวาน
ดีใจก็จะห่อไปกินรอบเที่ยงด้วยใช่ครับไอ้หน้าแก่ก็จะ
เออ ไอเนี่ยเอาเนี่ยเอามันได้กินก่อนนี่
เล็งกับข้าวเหมาะเหมาะ นี่เล็งปุ๊บก็จะตักข้าวปุ๊บ
เอามาหมูดีกว่า
ตักน้ำจิ้มไปแล้วนะครับผมนะ
พี่หลองไม่กินข้าวพี่
พี่เห็นน้องๆกินพี่ก็อิ่มแล้วครับดีใจกับน้องๆ ครับส่วนนักมวยที่อายุ13 ปีอาจจะหน้าแก่ไปหน่อย ปวดปัญญาจะว่ายิ้มไม่น่าเชื่อว่า13 ปีนะครับนะเด็ก
ดีลูก
กินเห็ดไปเยอะไปหน่อยอันนี้ก็คนจีนประเทศละไชน่าเรา
มีไฟต่อยแล้วบอก
ต่อย
ส่วนอันนี้ก็นักมวยใหม่มาอยู่2ไฟแล้ว
วันจันทร์
อันนี้ก็นักมวยใหม่เนาะโอ้ยเลี้ยงดีกินดีครับกับค่ายพีเคแล้วก็ห้องแอร์ด้วยนะครับ
เอา ชิ้นเล็ก เอาชิ้นเล็กครับผม
แล้วก็นอนพักก็ห้องแอร์ตัวตกใจหมด แต่กาดำนะครับรูปร่างก็สูงแล้วแต่เป็นนักมวยที่แรงไม่ค่อยดี กินข้าวนอกบ้านเดี๋ยวจะส่งคลิปให้นะ
ส่งรูปเหรอ
เอาไหม
ไม่เอา
ส่วนนี้ก็ป้อมเพชรนะครับเล็งแล้วเล็งแล้วก็ตักเนื้อเลย
เดี๋ยวผม แต่เดี๋ยวผมส่งเลขให้โอนมาด้วย <laughs> นะ
ตักแล้วครับ
พูดก่อนผมส่งเลขให้โอนมาด้วย
จ้าจ้า จ้า ตักปุ๊บ
เลือกแต่เนื้อนะ
เลือกแต่เนื้อครับเป็นนักมวยที่ฉลาดออกอาวุธ นี่การตักกับข้าวเขาจะรู้เลยการที่การออกอาวุธเป็นยังไงเขาเรียกว่านักมวยปุ๊บแล้วจะตักให้เพื่อนนะคอยดูนะอันนี้ตักให้ตัวเองก่อน
ด่าก็ด่า
นะปุ๊บอันนี้คือตักให้ตัวเองก่อนโอ้โห
เอาผักเดียว
แล้วจะตักให้เพื่อนนะครับแล้วก็จะตักให้เพื่อน รุ่นพี่นะครับผมอู้
เฮ้ยพี่โชควิชาเหรอ
พี่โชคปิชาก็จะกินแต่ตูดนะครับ
ร้อนร้อน
เอาน้ำเอาน้ำเพราะว่าเนื้อแมวแล้วเอาน้ำ
ร้อนๆ เอาน้ำหน่อย นี่ก็อยู่แบบเป็นครอบครัวนะครับเป็นครอบครัวใหญ่ของค่ายพีเค
โอเคครับผม
ตักเอง
ส่วนโน้นก็ไอการิมห่อข้าวไปกินอีกรอบค่ำนะครับกินไป3 รอบ ช่วงหลังก็เริ่มฟันดำมากฟันไม่ค่อยแปรง กาดิมนะครับโอ้ส่วนโน้นก็คือไอ้แว่นนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ไอ้แว่นลูกมันนี่หว่าหน้าเหมือนพ่อเป๊ะเลยนะครับกินด้วยห่อด้วยเด็กกำลังโต ตอนนี้ก็เสียภูมิ เด็กกำลังโต
มีอันนี้เจี๊ยบอันนี้
กำลังมีสิวขึ้นตามจมูก
เอาเจียว
ก็จะรู้อยู่
ไอ้
สิวขึ้นตามจมูกนะครับ
น้ำพริกไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ
ค่ายมวยพีเคคือว่าเลี้ยงดีกินดีอยู่ดีพักผ่อนดีมากครับเป็นห้องแอร์ด้วย
มากครับ
ของบำรุงอีกโอ้พี่ชิดชัยเน้นๆเลยนะครับข้าวทำไมพอก็อีกใช่ไหมพี่
เอาถ้วยซุปมาใหม่มา
เน้นแต่ข้าว
ถ้าพูดถึงถ้าไม่พอก็อีกใช่ไหมครับพี่เจี๊ยบครับ
ได้ครับได้ครับได้ได้
นี่ก็คือพี่เจี๊ยบก็
นี่แม่ของเรียนเนี่ย
นะครับ ส่วนคนนี้ก็น่าจะ
เอาน้ำของใครมั่งเนี่ย
น่าเป็นเจ้ามือหวยหรือเปล่าไม่รู้นะครับนับเงินอยู่นี่ครับ
ของกูข้าวมันไก่
ด
ส่วนกาลิมก็จะตักเยอะกว่าเขาอีกนะครับผม
ี
ส่วนกาลิมก็จะตักเยอะเขาหน่อยมีหอยอีกนะครับโอ้ยอันนี้มันกินแต่ผักเว้ยแม่งเอ้ยพุ่นดูกระตุกผักไปนะครับโอ้ยส่วนนี้นักมวยขุนเขาหน้าเปื่อยแล้วนะครับโอ้ยครับผม ต่อยกับใครนี่เลือดเต็มหน้านะครับ ขุนเขาหน้าเปื่อย
กระดูกใส่หมดแล้วเหรอ
นะ
โอ้ใช้มือจับเลยแน่
มันเอาไปหมดเลยเหรอ
อย่าใช้มือเลยไม่ดี
ในนี้ในนี้ในนี้ใน
อย่าใจมือเลยไม่ดี
วางกินเลย เทรนเนอร์นักมวยเขาจะกินข้าวด้วยกันหมดทุกคนนะครับ โอ้ นี่คือเน้นๆเลยครับนี่การออกอาวุธเขาจะรู้เลยว่าเป็นมวยฉลาด <laughs> นักมวยตัวนี้พร้อมต่อยได้ทุกศึก โว้ไม่หยุด
กินด้วยกันกินด้วยกัน
ยังไม่หยุดอีกยังนะครับโอ้โหมีเอาน้ำถมไว้ด้วย อ๋ออันนี้พี่หวัง
หน้าให้ พี่เอง
โอ้โคตรฉลาดเลยถ้าเป็นมวยนะครับ
ปาร์คอะ
พอไปโรงเรียน
ปอ
โอ้ป้อมเพชรบ้างเนี่ย
ปอไปโรงเรียน
กูยิ้มได้ 3 วันเลยนะป้อม
เฮ้ยไม่ไปอ่ะ
ผมลา
ใกล้ลดน้ำหนักแล้ว
กลับกินเยอะลดจะล้มหนักแล้วโอ้ไอ้เบื้อ
แล้ววันฉลองอ่ะลดหนักวันไหนครับ
ป้อมดิ
ก็ใช่ดิพี่
ป้อมดิ
มันอิ่มได้10 วันเลยนะพี่หวัง โอ้โห
แม่มึงแดกหมูยักษ์
บรรยากาศกินเขานะครับท่านก็จะเห็นนักมวยทุกคนในพี่ในน้องกินกันแบบพี่แบบน้อง
ใกล้ลดน้ำหนักแล้วไง
นะครับส่วนป้อมก็จะเน้นข้าวหน่อยโอ้โหกระดูกเยอะนะครับเนี่ย
ตักเพลินไป
น้ำซุป โอ
ตักเพ้ลินไป
กินไรนะเท่าเขา หน้าแก่ไม่เป็นไร เด็กกำลังโตครับเด็ก13จะเข้า13นะเพิ่งจบป.6 ไม่เป็นไร ครับ บรรยากาศกินข้าวนะครับโอ้รอยสักฟันแทงไม่เข้าครับแต่ยุงกัด ยุงกัดเป็นรอยเลยนะครับ ฟันแทงไม่เข้า ครับผม ฮะ โอ้โหโหสายยุทธยา ครับ โชคปีชาก็ฟันแทงไม่เข้านะครับ ยุงกัดโอยเป็นตุ่มเลย สุดยอดครับ เอาเลยเพื่อน โอ้ยตัวน่ะโซล่ากายแล้วเริ่มพูดกับต้นไม้แล้วพักหลัง พี่ใจก็หาที่เล็งอยู่จะไปเข้าตรงไหนดีโอ้จะกระตุกเอาของพี่หวังไปซ่อนดู น้ำซุปพี่หวังไปซ่อน
โอ้พี่โอ้พี่บังที่ป่ะ
พี่หวัง <laughs> กูได้ไม่ใช่นั่งผมก็ได้ผมน้อง นั่งน้ำใบก็ได้ไป ครับนั่งบนส่วนนี้ก็น้องชายของนมเปรี้ยวนะครับนะก็เด็กกำลังโต กำลังเน้นๆอยู่ ส่วน
สายยุทธยา
โอ้ยส่วนโน้นก็ตีใหญ่ นะครับเป็นนักมวยที่เคยไปปะทะกับผมรอบนึงแล้วทิ้งผมเลย <laughs> ว่าจะพาไปกระชับมิตรสักหน่อย โอ้ยน้องๆลูกพี่เลี้ยงครับสุดยอดแบบลูกพี่เสียแขก ส่วนนี้ก็นักมวยอีกคนหนึ่งนะครับ ไม่ทราบว่าคุณชกวันไหนครับมีรายการยัง
เร็วนี้ครับ
ฮะ
ชกกับวันฉลองเร็วนี้ครับ
อ้าวนี่ก็มีมวยเนี่ยมานี่ก่อน คุณสู้มนุษย์ต่างดาวได้ไหมครับ
ไม่ไหวไม่ไหว
ฮะ
ไม่ไหวเขาแรงเยอะ
แรงเยอะนะ
เห็นเห็นเขาต่อยแล้วครับ
บรรยากาศกินข้าวแบบพี่แบบน้องครับมึงลูกพี่เลี้ยง น้องๆทุกคนกินข้าวนะครับนะบางคนก็นักมวยใหม่นักมวยใหม่ก็เยอะใครอยากฟังเรื่องยายพรบ้าง
บ่เอาบ่หลักบ่
เอาบอกแต่คนอื่นก็อยากฟัง
โอ้ผมมาฟังเลย
ตัวลูกกันเป็น รู้
เอาเหรอ
เรื่องยายพร
โอ้
โอ้ยเดี๋ยว
ร้องมาไม่บ่รู้เพื่อน
ลูก มันไป ยายพร